เซมา
เซมาเหรอ ไหนเซมาลูก
นี่ สอเอเซมอมา สะกดคำไปเลย
ไม่ใช่ค่ะ
เสมา
เย้ถูกต้องค่ะ
นาลีเนี่ยนาลี อันนี้ มะลิ
เก่งจังเลยคุณครู
วิชา ตาดี นาซี
โอเค เอา
นา
เอาแค่นี้ก่อน แม่อยากฟังเพลง คุณครูร้องเพลงเป็นไหมคะ
น้องเป็นค่ะ
ค่ะ อยากฟังเพลงวันนี้คุณครูสอน สอนหนู สอนเด็กหญิงแม่นางร้องเพลงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค
โอทะเล
จัดมาค่ะ
โอทะเลแสนงามแสนงามแสน
เต้นด้วยได้ไหม อยากเห็นคุณครูเต้นน่าจะน่ารักอ่ะ
โอทะเลแสนงามแสนงามแสนงามวันนี้เราเกิดใจสดใสสดใสมองเห็นเรือใบเรือใบเรือใบแล่นอยู่ในทะเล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 เมื่อตะวันตกดินตกดินตะวันตกดินเห็นนกบินผ่านไป เราร้องแทนใจฮู้ฮู้ฮู้สุขใจ สุขใจจริงๆสวัสดีวันนี้พบกันสุขใจ สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพาชนะพบเธอโอลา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 โอลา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 วันนี้จะมา สอนเออทำอย่างนี้นะคะนี่เต้นรำ นี่ทำอย่างนี้เลยนะคะ